สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมอสพานะคะ วันนี้มอสจะพาเพื่อนๆทุกคนแล้วก็แม่บ้านประจำบ้านของมอสนั้นออกไปซื้อวัตถุดิบมาทำอาหารกัน วันนี้ที่มอสจะพาไปที่แมคโครแถวบ้านนี่แหละนี่ค่ะนี่คือแม่บ้านประจำบ้านของมอสที่จะทำอาหารให้กินทุกมื้อเลยเช้ากลางวันเย็นเผลอๆกลางคืนด้วยทำให้มอสทำให้พ่อ แล้วก็ทำให้ตัวเองกินทุกวัน ปกติแล้วเราซื้อของกันที่แมคโครอยู่แล้วใช่ไหมแม่ แล้วทีเนี้ยในหนึ่งอาทิตย์เราก็จะไปซื้อกันหนึ่งครั้ง ซึ่งคือแม่เขาก็จะวางแผนไว้ว่าหนึ่งอาทิตย์แม่จะทำเมนูอะไรบ้าง แล้วหลังจากนั้นแม่ก็จะ list มาว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้าง มีผัก มีเนื้อหมู เนื้อไก่ สันนอก สันใน สันคออะไรแม่เขาก็จะระบุมาเลย แล้วมอก็จะเป็นคนไปซื้อให้ แต่วันนี้แม่เป็นคนไปซื้อมาเองเลย วันนี้มอสจะเป็นคนพาแม่ไปเลือกซื้อของเองเลย ซึ่งมันจะต้องเป็นสวรรค์ของแม่อยู่แล้ว เพราะว่าแม่นั้นน่ะชอบออกจากบ้านมาก ใช่ไหมแม่
ถูกต้องต้องออกค่ะ อยู่บ้านทั้งวันต้องไปช้อปปิ้ง
แต่ว่าวันนี้มี mission ให้แม่ด้วยก็คือ จะให้งบแม่ 1,000 บาท
อู้
ในการไปซื้อของวัตถุดิบ7 วันเลยนะแม่
แล้วมันจะพอไหมล่ะน่ะ
อุ้ยแม่สามารถทำได้ไหมแม่สามารถทำได้ไหม
ไม่ได้ เดี๋ยวดูก่อนนะว่ามีอะไรบ้าง
อุ้ยแม่แล้วแม่จดเมนูไว้ยัง
จดไว้แล้วเรียบร้อยไป
อ๋อไปดูกันเลย ไป
มา
ชุบถึงแล้วแมคโคร แม่จะไปซื้ออะไรก่อน
น้ำส้มเอาไว้พี่กุมารไหว้พี่กุมาร
อ๋อ แม่นึกออกยังว่าจะเอาเมนูอะไร จะทำเมนูอะไรสัปดาห์นี้
กุ้งผัดผงกะหรี่แล้วก็อะไรอย่างนะแล้วก็ทำพวกแกงพวกอ่อมอะไรพวกนี้แหละที่แบบไม่ต้องเป็นกะทิ เดี๋ยวไปดูหมู หมูโลนึงแต่กระดูกหมูอ่อนอาทิตย์นี้ไม่เอาเพราะว่า อะไรนะ ที่บ้านเหลือเยอะเพราะอาทิตย์ที่แล้วซื้อแผงมาเลย
อ๋อโอเคอุ้ยไปทางนี้ไหม
ว่าจะไปทางนี้ดีกว่า แป้งมัน เฮ้ยซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวที่เราเคยใช้
ไหนอะ
อันไหนอันนี้ ตาอ้วนตุ่นสมบูรณ์ อันนี้ใช่ไหม
ใช่ อันนี้แหละซื้อไปเลยใหญ่ๆ ทั้งหมักทั้งต้มทั้งทอดทั้ง
อืม ใช่
อะไรก็ตามคุ้มมาก
คุ้ม ดีค่ะเอาแป้งมัน
อ๋ออันนี้มันไม่ใช่แป้งมัน
สำปะหลัง
แป้งมันมันอยู่ตรงนู้นเลยอะ
แป้งมันสำปะหลังเอาไว้ หมักเอาไว้ล้างอาหารสดจะได้ไม่คาว
นี่ไงน้ำอยู่ตรงนู้นไปน้ำตรงนู้นก่อนไหมน้ำ
โอเค น้ำชอบเวลาแม่ไปหาหมอแม่ไปอะไรแม่ต้องพกไง พกน้ำ ขี้เกียจไปหาซื้อ
โอ้โหเขาเพิ่งจะเอาของมาลงเยอะเลยอะ ซื้อไปแกงเห็ด คิดอันนี้คือเมนูแกงเห็ดเหรอ
จริงๆก็อยากได้นะ แต่ว่าทำไมมันเยอะเยอะ แต่มันสวยดีนะลูกเนาะ
เอาไปดีงั้นอะ เออ ไม่ก็อย่าทำเมนูเดียวดิมันก็ทำแบบซื้อไปแล้วทำหลายๆเมนูไง
เออนั่นแหละ อันนี้ก็อยากได้ไม่เอานี่ก็เอาแต่นี่อย่างเดียวเนี่ยอันนี้งามดี 45 บาท ลูกเห็นแม่เห็นลูกน่ารัก
ไปดีกว่า โอ้คือมีทุกอย่างข้าวโพด ข้าวโพดหั่นข้าวโพดโอ้โหยังไง คือแมคโครที่เนี่ยดีมากเว้ยคือมีทั้งของแห้งของสดผักผลไม้ขนมน้ำมีทุกอย่างเป็นเหมือนแมคโครใหญ่อะมีเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วยมีของสำเร็จรูปของแปรรูปอะไรพวกเนี้ยมีหมด ดูดิ ไม่รู้มันมีขนาดนี้ คือมาทีเดียวจบ ได้อะไรไหม
ไม่ได้มันเยอะไปต้องซื้อเดี๋ยวซื้อรถกับข้าว
หมายถึงว่าผักมันเยอะไปเหรอ
ใช่มันแพ็คใหญ่
อุ้ยนี่ไง
เอามะเขือเทศ
เออ เนี่ยเป็นแบบเหมือนที่เขาจะเอามา ลดราคา ทุกๆตอนเย็น ของเยอะมากแม่นี่ไง นี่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  มะเขือเทศอะไรแบบเนี้ยมะเขือเทศราชินีอ่ะ แม่ชอบกินมาก
เออมันลดราคาอยู่ อันนี้มันงอมมากมันขึ้นรา
หรอ
เออนั่นแหละไม่แม่ดูว่ามันนี่ไหม มันเปื่อยมันอะไร
ก็เพราะว่ามันหลายวันแล้ว
เออ
นี่ไหม
วิ่ง โอ้มันงอมเน่าแล้วแม่ เอามาเอามา เอาบอ
เอาดิ แม่กินแน่นะ
กิน จะได้ผิวสวย
เฮ้ย เคล็ดลับความสวยของแม่เดือนก็คือกิน
ๆมะเขือเทศเยอะๆต้องเอาแบบงอมๆ
เทศ โซนผลไม้เอาผลไม้ไหมอ่ะ
แก้วมังกรมันยังไม่งอมมาก ต้องเอางอมๆเดี๋ยวค่อยออกมาเอาแตงโมให้พ่อ
อ๋อเอาแก้วมังกรแบบงอมๆหน่อย
ที่เอางอมๆเพราะว่ามันจะได้หวาน
นี่ขนาดกระดาษ A4 ยังมีอ่ะที่เนี่ยคงเป็นแบบแมคโครใหญ่มีครบทุกอย่าง
มาดูปลาตัวมันเริ่มปลาหรืออะไรซี่โครง
ไม่ใช่มันเป็นเนื้อวัว เฮ้ยเธอก็ว่าเป็นปลาเนาะ
อ๋อเหมือนปลา
มันไม่ใช่ปลา
แม่นึกว่าปลา
นี่ไงแป้งมันสำปะหลังไปแล้วนะ
เออไปหาก่อน อยู่หมองใด
แป้งมันสำปะหลังอุ้ย ไม่ชัวร์ว่ะตรงนั้นอะ แม่ไปซื้อนี่ไงแม่บอกแม่จะซื้อวุ้นเส้นไปซื้อวุ้นเส้นก่อนตรงนี้
ตรงนี้ค่ะ เออ
แม่คิดเมนูไว้แล้วใช่ไหม
แม่จะทำกุ้งอบวุ้นเส้น
อ๋อกุ้งอบวุ้นเส้นแล้วก็อะไรอีกอ่ะ
ในวุ้นเส้น
นี่ไง
แล้วก็ผัดผงกะหรี่ไง อันนี้เหนียวนุ่ม เส้นแก้ว
ไม่ต้องเลือกดีๆนะไม่ใช่หยิบไปมั่วนะ
นี่ อันนี้เหนียวนุ่ม
ตามังกรกุ้ง
ปกติมันจะต้นสนนะแต่ว่า แต่ไม่รู้หรอกแต่อันนี้
เป็นแม่บ้านก็เหมือนจะสนุกเหมือนกันเนาะแบบมันเลือกซื้อของคือของมันหลากหลายมาก
ได้ แต่ต้องคิดอีกแหละว่าจะทำอะไรกิน
อ๋อแม่คิดนานไหม
ก็หลายวันอยู่เด้แต่ละวันแต่ละครั้ง แล้วเนี่ยปลาสดๆทำไมไม่พ่อมาซื้อ
สดไม่พอมันไม่ไปชาวบ้าน
ฮะ
กุ้งกุ้งกุ้ง
กุ้งด้วยปลาหมึกด้วยผัดใส่ที่ลูกชอบอ่ะ นี่หอยนางรมมันจะมาฟองดีแท้
เขารัดแบบว่าแน่นมาก
ที่ว่าสดไหม
สด เนี่ยเพราะว่ามันก็สดเหมือนกันแหละ
เออแม่ก็ว่าไม่
มันจะไม่ตัวใหญ่ไปใช่ไหม
ไม่ใส่อบวุ้นเส้น
อ๋อ
แล้วจะเอาแบบพันอีกต่างหาก เอาแบบผัดตัวเล็กๆก่อน
อ๋อคือผัดก็คืออีกไซส์หนึ่งอบก็คืออีกไซส์หนึ่ง
ใช่ อืม ผัดเราก็ไม่ต้องเอาเยอะเราจะใส่หมูใส่อะไรด้วยที่ลูกชอบ
อ๋อเออเออได้ได้ได้เอาดิ ปลาหมึกปลาหมึกเอาไปทำอะไรอ่ะ
เอารวมกันกับผัด ผงกะหรี่
ผัดผงกะหรี่ใส่ปลาหมึกใส่กุ้งเหมือนแบบทะเลผัดผงกะหรี่อย่างเงี้ยเหรอ
มันจะได้หลากหลาย อืมใช่ใช่ พอแล้ว
อ๋อ หา แค่นี้เหรอ
พอแล้วก็รวมกันในหมูเห็ดเป็ดไก่นี่ไง
อ๋อไปดิ นี่
อันนี้แค่จานเดียวนะ
ทำแค่จานเดียว
ใช่อย่างละจาน เราถึงไม่ซื้อเยอะเพราะเอารวมหลากหลาย
อ่า
ได้แค่เนี้ย
แม่กำลังเลือกซื้อหมูอยู่เอาสันนอก
เอามาดู
ทำไมอ่ะ
เนี่ยมาดูเนี่ย เอาแค่นี้พอเพราะว่าพวกเราซื้ออาทิตย์ละครั้ง
อ่า
พอแล้วอาทิตย์นี้เพราะว่ามีในตู้เย็นก็มีอีก
แค่นี้เองเหรอ
อ่า
แล้วต่อไปเราจะไปเอาแป้งมันกัน แป้งมันแม่เอาไปทำอะไรอ่ะ
แม่ไปล้างพวกของสดจะได้ไม่เหม็นคาวไง
อ๋อ
ใช่เคล็ดลับ
ใช้เปลืองปะ
ก็ไม่เปลืองนะถ้าหมูกิโลนึงก็ช้อนโต๊ะ
อ๋อ
จะได้ไม่คาว
แป้งมันลูกคิดว่ามันเอ้ย ไม่ใช่ ข้างหลังนี้ไหม
อืม
เนี่ย แต่นี้เป็นเหมือนแบบเบเกอรี่เลยอ่ะ
มีแป้งทำกับข้าว มันก็จะอยู่โซนนี้แหละ ทาง อ้อม
เอ้ยนี่ไง ไม่สลัดอ่ะ
ตรงนั้นหรือเปล่าแม่เห็นด้วย
ไม่ใช่ลูกว่ามันต้องอยู่กับพวกแบบแป้งแป้งด้วยกันดิแม่ลองเดินไปหน่อยไหม
อืม
เนี่ยเลยล็อกนี้ไปหน่อยอ่ะ ไม่ใช่อ่ะ ทำไมแป้งมันมันหายาก
แถวแถวนี้แหละ
นี่
ที่เราใช้อ่ะนะ
ใช่ไหม
แป้งอะไรก็ได้ นี่ก็แป้งมันทำงานดูที่ราคา ไปดูอันนี้34เท่ากัน
อันนี้เป็นข้าวเหนียว
ดูผงชูรส
ผงชูรสต้องอยู่ตรงแบบนู้นเลยอะที่เราเข้ามาตอนแรกอ่ะ
ของเรามันต้องถุงใหญ่
เอาไปใส่ทำอะไรอ่ะ
ใส่แกงใส่ผักใส่ทอด
โอเคไป
มาจ่ายตังค์
มาเรามาดูกันว่าจะถึง 1,000 หรือเปล่า ไปแล้วค่ะนาทีตื่นเต้น 1,000 บาท งบ 1,000 บาท ไปช่องไหนดีล่ะ
อันนี้
ช่องนี้ก็ได้ ไปเร็ว ทุกคนนี่บิลที่ได้มาทั้งหมด 867 บาท ยังไม่ถึงพันแก มันทำได้จริงๆ ซื้อของเข้าบ้านในงบ 1,000 บาท เยี่ยมไปเลยแม่